อันนี้หน่อย หอมมากเลยจ้า ใส่ข้าวคั่วไม่เยอะหรอก เอาแบบไม่ไทย 100% เนาะ จะบอกว่าฝนตก <laughs> ตก <laughs> ยายก็เลยมาสำรวจ เดี๋ยวเอาอาหารมาไว้ให้ตัวทากกิน ถ้ามันตกหนักนะ ผักยายไม่เหลือ แต่ไหนล่ะ หายไปแล้ว นี่แหละ แค่เท่าไหร่นี่ แค่ดิน นี่ แค่ดินเปียกข้างบนนิดนึง ฝนตกนี่ ถ้ามันตก เข้าใจอยู่นะ ตัวทากมันเดินสะดวก นี่ยายกลัวผักยายเสียหาย เอาอาหาร อุ้ย อุ้ย อันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ นี่ ตัวนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ย หักเหรอ หรือว่ายังไง โอ้ย หักหรือว่าไง หักที่นี่ เดี๋ยวดูก่อน ลมมันพัด ลมมันแรง ตัวทากเริ่มออกมาแล้วนี่ เนี่ยที่ยายรดน้ำเมื่อเช้านี่ แครอทยายนะ มันเล็กๆ อย่างนี้ ต้องเอาอาหารเม็ดช่วย ถ้าไม่นั่นนะ มันเล็กๆ อย่างนี้ มันกินหมดเลยนี่ แครอท ต้นผักมันโตแล้วมันก็ค่อยยังชั่วหน่อย นี่ออกมาแล้วนี่ เห็นไหมนี่ เอ้ย ไม่รู้อันไหนบีรูน ไม่รู้อันไหนสวิสชาร์ดนี่ โอ้ย มันขึ้นเอง ยายได้ถอนออกเลยนี่ อันนี้น่าจะเป็นบีรูนนี่แดงๆ แต่สวิสชาร์ดสีแดงมันก็มีอะ <laughs> โอ้ย นี่ไม่รู้อันไหน อันไหนแน่ อันไหนแท้ โอ้ย นี่อันนี้ไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่ตรงร่อง เดี๋ยวมาถอนเอาไปให้ไก่ ให้มันโตขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงก่อน แครอทก็ไม่เห็นขึ้นเลยบาง นี่ได้ออกมาแล้วก็อย่างนี้เลย อดไม่ได้ นี่ไงแครอทนี่ไง แต่ถ้าเรานั่นแหละ เราโรยเล็กๆ น้อยๆ ว่าไม่ให้มันแน่น ถ้ามันแน่นมันไม่โต พอน้อยๆ มาเราก็ไม่รู้ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ เห็นไหม ไม่เห็นขึ้นเลย หรือขึ้นมา ตัวทากกินก็ไม่เหลือ เอาใจยากเนาะ นี่ไม่เห็นมีเลยนี่ นี่ไง ตัวทากกินก็หมดเลย นี่ตัวนี้ หญ้าตัวนี้ต้องรีบถอนนี่ ไม่งั้นมันไปพันอะไรอะไรหมดเลยนี่ รากก็ลึกด้วยนะ เฮ้ย ข้าวโพดมาแล้วนี่ ข้าวโพดมาแล้ว เฮ้ย ถั่ว โอ้ย แถวนี้มันเป็นถั่วไทยนะเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่ ถั่วเวียดนาม ไม่ใช่ถั่วไทย หรือว่าถั่วไทยวะ เล็กๆ แบบนี้ เอาไว้ดีกว่า เอาไว้ให้ขึ้นต้นข้าวโพด นี่ข้าวโพด ข้าวโพดก็ออกมั่งไม่ออกมั่งนะนี่ ช่างเถอะ มีเมล็ดอยู่ แต่ว่าไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนแล้ว เอาเท่าที่มีแหละเนาะ นี่อันนี้ก็เริ่มมาแล้วนี่ หอม แล้วค่อยมาถอนพวกนี้ไปให้เป็ดกินนี่ นั่นไง ฝนหาย ลมหาย ดูแตงกวา <laughs> กระแดะมากเลยเพื่อนๆ เอ้ย ยังไม่สวยเลย ออกลูกเต็มเลย จะรอดไหมล่ะ เด็ดไอ้นี่ไปทำลาบปลาให้พี่หมื่นกินก่อน สะระแหน่ ผักหน่อยไปลอง ลาบปลากินกับผัก แล้วก็กินกับข้าว ผักนี่กรอบกรอบ เมล็ดเขาเรียกว่าอะไรวะนี่ เดี๋ยวจะซื้อเมล็ดปีหน้า หาซื้อเมล็ด มันเหมือนผักกาดแก้วนะ ผักกาดแก้วปลูกไม่ได้ มันไม่ห่อเพื่อนๆ ผักนี้มันกรอบเหมือนผักกาดแก้ว นี่ไอ้นี่นะ ไอ้ม่วงๆ นะ ไอ้นี่ก็กรอบอยู่ เอาอันล่างๆ มัน ถ้าไม่เก็บมันก็โต มันก็ชิดกัน เก็บกินไปเรื่อยๆ แหละ มะเขือเทศจะ <laughs> อันที่อยู่ข้างนอกสูงเอา สูงเอา ยังไม่ได้ปลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปลูกแล้วแหละ นี่ โคราบีก็มาแล้วนี่ เออ ว่าจะตำโคราบีกินยังไม่ได้ตำเลย วันนี้หน่อย โอ้ย ลืมรดน้ำนี่ ไปเอาน้ำมารดก่อนเว้ย นี่นะคะ ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง สะระแหน่ ดีนะไม่มีผักชีไทย ถ้ามีก็ โอ้ย สามสหาย <laughs> ผักชีลาวเขาก็ไม่ใส่กันหรอก <laughs> ลาบเนาะ แต่ว่า เออ ยายก็ใส่ไป ฝรั่งไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> ให้มากินกับสลัด ยายทำเสร็จแล้วก็ยังไม่โรยหน้าสลัดเนี่ยนะ เออ มา เดี๋ยวยายขอหั่นปลาสับๆ นิดนึงก่อน ทำตั้งเยอะนะเนี่ย <coughs> แต่ยายคิดว่าจะไม่กิน <laughs> ทำตัวให้ยุ่งยากเฉยๆยายนะ แทนที่จะกินด้วยกันนะ เนี่ย ทำให้แต่พี่หมื่น น่าจะกินสองรอบ ดูก่อน ทำให้พี่หมื่นก่อน ไม่มีอะไรมากก็ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลา เอ้ย ใส่พริกนิดนึง พอ หอม หอมข้าวคั่ว เสร็จเรียบร้อย โอ้ หอม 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 หอมมากเลยจ้า โคเล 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 ของฝรั่งก็อย่างนี้นะเนาะ ขาวๆ ไม่มีสีสัน ถ้าของไทยเราก็ใส่พริกซะ เสร็จแล้ว ฝรั่งกินเราก็ต้องดัดแปลงไปตามสถานการณ์เนาะ <laughs> นี่ ลาบปลานะคะ ลาบปลา ร้อนๆ ใส่ข้าวคั่วไม่เยอะหรอก เอาแบบไม่ไทย 100% เนาะ